สวัสดีค่ะวันนี้ COACH AUM มีท่าออกกำลังกายมาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อหน้าอก วันนี้เราจะสาธิตกับเครื่อง Monster Force จี เก้า นะคะ ก็เป็นเครื่องออกกำลังกายที่มีคุณสมบัติครบครัน วันนี้เราใช้อุปกรณ์เคเบิลนะคะในการเล่น ก็จะเป็นตัวนี้ ถ้า เวลาที่เราจะเริ่มเล่นครั้งแรกเราต้องเล่นน้ำหนักที่เบาๆก่อนนะคะ ค่อยๆใส่น้ำหนัก แล้วถ้าเรารู้ว่า เอ้ยน้ำหนักเท่านี้เราเพิ่มได้แล้วเราค่อยเติมน้ำหนักนะคะ ค่อยเล่นจากน้ำหนักที่เบาเพื่อการ warm up กล้ามเนื้อก่อนนะคะ อ่ะถ้าเข้ามาที่ตำแหน่งตรงกลางแล้วนะคะ ใช้มือจับ เคเบิลเนี่ยตรงกลางนะคะ ให้ไม่ชิดขวาหรือชิดซ้ายของด้ามจับนะคะ กดลงทีละข้าง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเดินออกไปข้างหน้านะคะ มีเท้านำเท้าตาม เท้าหน้างอเข่าเล็กน้อย เท้าหลัง ปลายเท้าจิกพื้น ส้นเท้าเปิด แอนอก บล็อกหลังนะ เกร็งแกนกลางลำตัวเกร็งหน้าท้อง ถ้าเตรียมนะคะ เหยียดไปให้สุด จุดนัดพบเราจะอยู่ที่ตรงกลางหน้าท้องนะคะ อยู่บริเวณ หน้าขาเลยหน้าขาไปหน่อยนึงนะ ลดศอกถอยไปด้านหลัง ให้หายใจเข้า ออกแรงกดหายใจออกนะคะ ศอกดัน ปื๊ด หายใจเข้าทางจมูก ออกแรงกดหายใจออกทางปาก ปื๊ด หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก เหยียดแขนให้สุดนะคะ ท่านี้ หายใจเข้า ถอย ถอยให้สุด แต่แอนอกด้วยนะคะ เข้า เข้า อ่ะ ประมาณนี้ เวลาเก็บนะคะ ให้ พับแขนถอยไปด้านหลังนิดนึง ค่อยๆถอยลงมาปึ๊บ เพื่อที่จะให้กดเคเบิลลงไปข้างล่างก่อน อย่าเพิ่งให้เคเบิลเขาลอยขึ้นเหนือศอกเหนือหัวไหล่นะคะ ไม่งั้นเล่น เอ่อ เราควบคุมยากนะคะ ค่อยๆปล่อยทีละข้าง เปิด เปิด ถ้าเราปล่อยแล้วแบบจังหวะเราไม่ทันเกร็งกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย ถ้าเราปล่อยเลยเล่นเสร็จปึ๊บ ปล่อยเลย หัวไหล่อาจจะถูกกระชากแล้วทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะคะ ก็ลองนำเทคนิคการฝึกนี้ไปลองดูนะคะ ท่านี้จะช่วยให้เล่นกล้ามเนื้อหน้าอกได้ดีขึ้นสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงก็เล่นได้นะคะ